สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ชื่นชมเด็กมูลนิธิบ้านพระพร ร่วมเป่าแซกโซโฟนกับอาจารย์ต๋องเทวัน บรรเลงเพลง พระราชนิพนธ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 พร้อมสนับสนุนต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคตค่ะ นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานปิดโครงการดนตรีความรักและครอบครัว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อย่างมีคุณภาพ ด้วยกิจกรรมการเล่นดนตรี และช่วยสร้างบรรยากาศให้เกิดความรักความอบอุ่นและความสัมพันธ์อันดีภายในครอบครัว อีกทั้งช่วยพัฒนาเด็กให้สามารถต่อยอดการประกอบอาชีพ ด้านการเล่นดนตรีสากลเป็นอาชีพที่มั่นคงต่อไป พร้อมมอบเกียรติบัตรให้แก่เด็กเยาวชน และครูผู้สอนดนตรีในมูลนิธิบ้านพระพร ที่เข้าร่วมโครงการ อีกทั้งรับชมการแสดงดนตรี ด้วยบทเพลงพระราชนิพนธ์ในหลวงรัชกาลที่ 9เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน นายจุติไกรฤกษ์ได้กล่าวว่าโครงการดนตรีความรักและครอบครัว เป็นกิจกรรมการสอนดนตรีสากลแซกโซโฟนให้กับเด็กเยาวชน และครูผู้สอนดนตรีในมูลนิธิบ้านพระพร ได้สามารถต่อยอดทักษะความรู้จากพื้นฐานการเป่าขลุ่ย ไปสู่การเป่าแซกโซโฟนโดยมีนักเป่าแซกโซโฟนระดับตำนาน อย่างอาจารย์ต๋องเทวัน ให้เกียรติมาร่วมแบ่งปันและถ่ายทอดทักษะความรู้ เทคนิคพิเศษ และประสบการณ์ต่างๆ นอกจากนี้นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา และอดีตนายกรัฐมนตรี ได้มอบแซกโซโฟนส่วนตัวเป็นอุปกรณ์การเรียนการสอนอีกด้วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า กระทรวงพม.ต้องขอขอบคุณอาจารย์ต๋องเทวันและนักดนตรี ที่ได้ปั้นเด็กให้สามารถเป่าแซกโซโฟนได้เก่งขนาดนี้ ซึ่งเป็นจิตวิญญาณของเราที่จะปั้นทุนมนุษย์ สร้างคนให้มีความสมบูรณ์และมีความพร้อมที่จะต่อยอดไปได้ในอนาคต โดยอยากบอกว่าผู้ให้ยิ่งให้มากย่อมได้มาก และความไม่เห็นแก่ตัวคือหัวใจของคนดี ซึ่งเด็กเปรียบเสมือนตุ่มน้ำ ต้องเติมน้ำที่ใสสะอาด เปี่ยมด้วยความเมตตาและคุณธรรม ทั้งนี้ตนขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันสร้างทุนมนุษย์ให้ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แค่เด็กบ้านพระพรเท่านั้น เชื่อว่าประเทศไทยมีดี คนไทยมีดีซึ่งปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น เราจะต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ค่ะ